ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับกลับมาสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาตีกามอสกัน ซึ่งเขามีการปรับเปลี่ยนมานะครับ ให้เกิดในช่วงเวลาบ่าย และเวลา4ทุ่ม ของทุกๆวันนะครับ ก็จะมีตารางบอสเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเอาตารางบอสให้ดูนะ ว่าตารางมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่า กามอสเนี่ยโผล่4ทุ่ม15ทุกๆวัน แล้วก็บ่ายโมงทุกๆวัน ยกเว้นกามอสเนี่ยจะโผล่วันเสาร์เวลา5โมงนะครับ เพราะว่ามันติด ช่วง เขาเรียกว่า วอลประสาทนะครับ แล้วก็จะมี quest อยู่กับคาคุโอครับ นี่เป็นรายสัปดาห์ครับ เรารับไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยนะครับ เพราะว่ากามอสจะเกิดแล้ว แล้วก็กามอสเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีด้วยนะครับ คือจะไม่เรียกเจ้ากาทุมแล้ว แล้วก็จะเลือดเยอะหรือน้อยขึ้นอยู่กับ นะฮะขึ้นอยู่กับ ผู้เล่นที่อยู่ในระแวกนะครับ ยิ่งผู้เล่นเยอะกามอสยิ่งถึกครับ แต่ถ้าผู้เล่นน้อยกามอสก็จะอ่อน เลือดมันจะไม่เยอะนะครับทำให้สามารถที่จะจัดการกามอสได้เร็วมากๆหนึ่งกามอสเป็นหนึ่งในตัวที่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะงงนะครับว่าเอ้ยมันทำไมมันยังไงกามอสคือหนึ่งในบอสนะครับที่ทุกคนจะต้องพยายามมาตีให้ได้นะครับ เรามีโอกาสได้หัวใจครับ ถ้าเราได้หัวใจจะทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้น แบบเห็นเห็นนะผมใช้คำนี้เลยเห็นเห็นเห็นเลยนะครับ เก่งขึ้นเห็นเห็นเลยนี่ แต่ว่าบางคนอาจจะงง เอ๊ะทำไม พี่ไม่เห็นมีความรู้กามอสเลยคือเพราะผมเป็นลบมันอะอย่าลบนะครับ เวลาคุณได้ความรู้กามอสมา อย่าไปคิดว่าเอ้ยเราได้ความรู้กามอสมาระดับ A ไอระดับ C แล้วระดับ B แล้วอุ้ยมันไม่เยอะเลย ไปลบทิ้งดีกว่า อย่านะครับ เดี๋ยวจะเหมือนผมนะ กามอสเนี่ยความรู้กามอสตั้งแต่บอสมาเนี่ยกี่ปีแล้วไม่รู้ว่า4ปีแล้วมั้งผมยังไม่เคยได้ความรู้กลับคืนมาเลยนะครับ ขอทีมงานเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้รับการตอบรับเลยนะครับ ทีมงานก็แบบไม่สามารถช่วยได้ ไม่สามารถช่วยได้ ไม่สามารถช่วยได้ <laughs> มันจะมี quest อยู่ที่ รีกันนะครับ เป็น quest ที่ให้เรามาเจอกามอสเนี่ยแบบ ผู้เล่นจะมาสู้กับกามอสเอง โดยที่เรามาตัวเดียวนะครับ เรามาคนเดียวอ่ะใช่ไหมอย่างนี้เรามาคนเดียว แต่เราอ่ะจะมา กับ กองทหารเซเลคานนะครับกองทัพเซเลคานเป็นวิญญาณมาช่วยเราในการสู้กับกามอส หลังจากเราสู้เสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราก็จะได้ความรู้กามอสมา เราก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ quest เนื้อเรื่อง ของกามอส ผมบอกเลย อย่าไปลบนะครับมันมีวิธีลบอยู่ไอ้พวกความรู้อะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาอยากได้ระดับ S อย่างผมบอสบางตัวผมอยากได้ระดับ S ไง เพราะยิ่งระดับสูงมีโอกาส drop ของดี นี่ประมาณนี้นะครับยิ่งระดับสูงมีโอกาส drop ของดีแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปคือลบแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้นะ <laughs> ฉะนั้นอย่าไปลบนะครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่มีความรู้กามอสแบบน่าจะไม่มีตลอดไปอ่ะ หรือผมจะมีได้ก็ต่อเมื่อผม last มันได้อะแบบก่อนมันตายแล้วผมเป็นคน last อะเป็นคนปิดอะซึ่ง แม่งเอ้ยมันเป็นไปได้ยากไง <laughs> คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม มันเป็นไปได้ยากโอ้เดี๋ยวนี้มันโอ้โอเค ไม่เรียกกาทุมแต่วุ่นแต่น่ารำคาญเหมือนเดิมครับไม่เรียกกาทุมแต่ก็บินอยู่ข้างบนฟ้าน่ารำคาญเหมือนเดิมผมชอบจริงๆเลยว่ะ ไม่เรียกกาทุมนะ หรือมันเรียกกาทุมวะแต่ผมไม่เห็นกาทุมนะ ไม่เรียกกาทุมแต่ก็บินน่ารำคาญเหมือนเดิมเว้ย โอเค ขอดูแชทหน่อยสิ ไม่มีใครด่านะ ยังไม่มีใครด่ามีนี่ไงบนแล้วถ้าจะบินเก่งขนาดนี้มือกับเท้าไม่ต้องมีหรอกมั้งกามอส <laughs> เนี่ยบอกไม่ต้องเอาออกก็ได้นานเหมือนเดิมใช่อันนี้จริงเลยนะครับก็คือ ตอนแรกเราเข้าใจว่าเขาเอาไอ้เจ้า น้องหมาที่พวกกาทุมอะที่ถูกเรียกออกมาเนี่ย เอาออกแล้วกามอสมันจะไม่บินไงมันจะลงมาสู้ปัญหาหลักๆเลยคือกามอสมันบินตลอดครับแล้วกว่ามันจะชาร์จพลังกว่ามันจะอะไร มันนานฮะ มันนานครับมันเสียเวลา สุดท้ายเอามาไม่มีกาทุมจริงครับไม่มีกาทุมมาวิ่งนู่นนี่นั่นจริงครับแต่กามอสบินเหมือนเดิมบินเหมือนมีกาทุมอยู่เลยงงมาก <laughs> โอเค แล้วคนเยอะด้วยไงตอนเนี้ย เขาบอกกามอสจะถึกขึ้นตามคนนะครับยิ่งคนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งถึกเท่านั้นแล้วถามว่า มันเป็นไปได้อะที่คนมันจะไม่ไปตีกามอสอะโอกาสต่ำมากเลยนะ เอาบินอีกแล้วพวก สุดยอดเลยคลิปนี้เพื่อนๆจะเห็นการตีกามอสแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับคือแบบว่าจะเห็นแต่การตีแน่นอนนะโชว์เรื่องของการตีแล้วก็มาตีบอสกามอสกันอ่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวพาดูก่อนว่ากามอสอยู่ที่ไหนนะครับถ้าเพื่อนๆมาเปิด node รีกันนะครับเพื่อนๆเปิด node รีกันหรือเดเวนคูนนะที่เดเวนคูนนะครับเพื่อนๆก็ เดินมาตรงแบบว่าชะง่อนหินที่มันเป็นหนามๆมันอาจจะเป็นหมอกๆอยู่เพื่อนๆลองแบบว่าค่อยๆเลาะทางมานะครับเพราะว่าถ้าเราเดินจากเมืองเนี่ยเราเลาะข้างนี้มาชืบชืบชืบจะถึงนะครับถึง node กามอสแต่จริงๆถ้าเป็นหมอกเนี่ยผมว่าน่าจะยังเห็นตัวบอสอยู่นะครับเราก็คลิกมาที่บอสเลยก็ได้นะมันก็จะพามาที่ node นี้นะครับ เราก็สามารถมาตีบอสกามอสได้ทุกวันนะทุกวันตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง ไม่ใช่จนถึงสิ ทุกวันบ่ายโมง เวลาบ่ายโมงและเวลา สี่ทุ่ม 15ต้องแบบนี้นะครับเราสามารถมาตีบอสกามอสได้ทุกวันเลย ใครที่ไม่ว่างตอนไหนไม่สะดวกตอนไหนก็สามารถที่จะ มาได้นะคือกามอสเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นช่วงเวลาเนาะว่าเฮ้ย มีวันนี้มีวันนี้มีวันนี้อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยกามอสเนี่ยมันมีทุกวันแล้วทำให้ ไม่ว่าคุณจะทำงานตอนไหนคุณจะ เลิกงานตอนไหนคุณได้ตีแน่นอน 4 ทุ่มอย่างเงี้ยโอกาสที่แหม จะเลิกงาน 4 ทุ่มมันก็ต่ำใช่ไหมแต่ก็เป็นไปได้ หรือจะแบบว่าเช้าเช้าบ่ายๆอ่ะบ่ายๆอย่างเงี้ยไม่ทันอยู่แล้วภาษาคนทำงานใช่ไหมคนทำงานไม่ทันอยู่แล้วแต่วันเสาร์อย่างเงี้ย 5 โมง เอ้ยตีได้นะผมว่าหลายๆคนน่าจะตีได้ วันอาทิตย์อย่างเงี้ยบ่ายโมงแล้วก็ 4 ทุ่มโอ้ผมว่าตีได้อยู่แล้วอย่างน้อยก็มีวันที่มันตีได้อยู่ ก็ลองดูนะครับ ลงมาสักทีเถอะพ่อ นี่คือพูดขนาดนี้นะยืนคุยเนี่ยผมคุยในคลิปนี่ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่ลงมาเลยนะ <laughs> จริงๆบอสมันจะตายเร็วนะครับถ้าเกิดสมมติว่ามันลงมา มันจะเป็นหนึ่งในบอสที่ตายเร็วพอๆกับโอฟินอะ ถ้ามันไม่บิน ดึงเชงอยู่เงี้ย อ่ะโอเคผมตัดคลิปสักนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเดี๋ยวคลิปมันยาว ใกล้ตายแล้ว เลือดส้มแล้ว เลือดส้มแล้วเพื่อนเอาหน่อย โอ้บินเนี่ยตายแล้วเรียบร้อยนะครับ มี quest ให้เราด้วยนะก็คือเรารับ quest ก่อนนะครับกำจัดกามอสและรับของเฉลยเราต้อง รับ quest นะครับทีนี้ เวลาเรากำจัดกามอสนะครับเราจะไม่ได้ของเหมือนเดิมแล้วแต่เราจะได้เป็นคัมภีร์แบบนี้มา ซึ่งเมื่อเราได้คัมภีร์แบบนี้นะครับ ให้เรามาส่งกับคาคูโอ นะครับคุคาโอนะให้มาส่งกับคุคาโอ คุคาโอจะอยู่ที่ node เลยนะครับสมมติเราติ๊กที่ node อย่างเงี้ยคุคาโอจะอยู่ที่ node เพื่อนๆมาส่ง quest กับคุคาโอนะครับ เราถึงจะได้ห่อรางวัลนะ เราถึงจะได้ห่อรางวัลนะครับแบบนี้ แบบนี้ถามว่าส่งได้อีกไหมส่งได้อีกครับ เพราะว่ามันเป็น quest รายสัปดาห์ครับ ตอนคุคาโอเป็น quest รายสัปดาห์ที่เราจะต้องกำจัดกามอสทั้งหมดนะครับ3 ครั้ง คือเพื่อนๆจะได้ของรางวัลจากกามอสเนี่ย3รอบด้วยกันโดยมันจะมาเป็นรูปห่อรูปลักษณ์ของห่อแบบนี้ ตอนนี้บ่ายโมงเสร็จไปเรียบร้อยแต่ต้องรับ quest ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่รับนะครับจะไม่เสร็จ quest นี้นะเพราะมันบอกว่ากำจัดกามอสที่ลังกามอสนะครับไม่ใช่เอาของมาให้มันดูนะ เป็นการกำจัดนะครับฉะนั้นเพื่อนๆจำไว้อย่างครับถ้ามีบอสกามอสนะถ้ามีบอสกามอสเพื่อนๆยังไม่ได้รับ quest นะครับเพื่อนๆมารับ quest ก่อนนะ สมมุติว่า 4 ทุ่ม 15บอสกามอสมาเพื่อนๆมาสัก 4 ทุ่ม 10ก็ได้เพื่อมารับ quest ก่อนเอาตัวมารอไว้นะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่มีตัวมารอคุณต้องวิ่งมา คุณก็วิ่งมารับ quest นะครับถึงจะโอเคนะไม่งั้นเนี่ยลำบากนะผมบอกก่อนไม่งั้นเนี่ยเสียดายเลยไม่ได้ของนะครับมาตีฟรีแล้วเหตุผลที่เขาต้องทำบางคนอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ย จะทำมาทำไมถ้าคนมันเยอะแล้ว บอสมันถึก ก็หลังจาก พอคุณทำ quest ครบ3ครั้งแล้วอะครับมันจะไม่มี quest ให้คุณต้องรอครบ1อาทิตย์ถึงจะมี quest ให้ทำฉะนั้นคนก็จะไม่ต้องมาตีบอสกามอสไง คุณก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับเอาไปเล่นตรงอื่นเอาไปฟาร์มตรงอื่นเอาไปทำอย่างอื่นได้เพราะมันครบแล้วอ่ะ3ครั้ง มันไม่มีอีกแล้ว แค่นี้เองนะครับนี่คือจุดประสงค์ของตัวบอสกามอสตัวใหม่ตอนนี้คนมันเยอะเพราะว่า ทุกคนต้องมารับ quest ต้องมารับของแต่จากเนี้ยมันตีไปมันก็ไม่ได้ของมันได้แค่ไอ้คัมภีร์ นิดหน่อยนะครับตามนี้นะครับก็ ให้ดูอย่างนี้นะให้เห็นภาพกันแบบนี้นะครับส่วน quest จะรับทิ้งไว้ก็ได้หรือจะไม่รับทิ้งไว้ก็ได้เพราะว่า มันจะติดปัญหาเรื่อง quest เยอะเกินนะครับบางคนอาจจะรับ quest เยอะเกินก็ยังไม่ต้องรับก็ได้มารับตอนที่มาตีแต่ให้จำไว้เสมอว่าต้องมารับ quest ตลอดนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคอย่างวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวคุยกับคาคุโอนิดนึงก่อน อ๋อนี่พี่ชายเป็นใครกันเนี่ย พี่ของข้าเหรือเป็นจิตรกรนี่ไม่รู้จักคาคุโอหรอกนี่เขาอยู่หมู่บ้านน้ำกระเพื่อมคอยวาดภาพอ๋อโอเค คาคุโออีกคนหนึ่งที่ เป็นชนเผ่าหน้าครับที่วาดภาพเนี่ย จะอยู่ที่อันนี้แถมนิดนึงอันนี้แถมนิดนึง เขาจะอยู่ที่หมู่บ้านน้ำกระเพื่อม ครับเขาจะอยู่ที่โนดนี้หมู่บ้านน้ำกระเพื่อมเป็น NPC อยู่ตรงนี้นี่ ถ้าผมอุ้ยโดนแล้ววะเนี่ยโอ้ คือผมไม่แน่ใจนะ ว่าเราต้องทำ quest อะไรยังไงผมจำไม่ได้แต่ว่ามันจะมีอยู่ quest หนึ่งที่พอเราไปทำครับ เราจะคุย NPC เราจะคุย NPC ตรงนี้แล้วเขาจะวาดภาพให้เรานะครับโดยที่เราเตรียมของมาให้เขาเขาจะวาดภาพให้เราเป็นภาพเหมือนตัวละครเรา แต่ละอาชีพด้วยนะ แต่ละอาชีพเป็นวาดภาพเหมือนเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ เป็น quest ที่ชื่อว่าวาดภาพด้วยเท้า เออ ปั่นดีเหมือนกัน แล้วก็เป็นภาพน่ารักน่ารักเลย ผมบอกเลยว่าเป็นภาพน่ารักมากนะครับ ก็ตามนี้นะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย